กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ yee natt On-Air นะครับ ตอนนี้ที่เราบอกไปเกริ่นมาว่าเป็น masterpiece
Masterpiece
ของหยีแน็ตนะครับ ในการพาคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยไปต่างประเทศกัน
ใช่
นะฮะเราจะไปกันที่ไหนครับ
นะครับ เราจะไปกันที่ซิดนีย์
ไม่ใช่
โตเกียว
ไม่ใช่
เอ๊ะหรือจะเป็นโซล
เป็น
อ่าดูการแต่งตัวก่อน
ดูดูการแต่งตัวผมผมแต่งถ้าเต็มขนาดนี้
เกาหลีไหม
เกาหลีใต้ครับ
ดูจากท่าเต้น
<laughs> sorry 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 อ่า
อ่า
นะฮะก่อนอื่นก่อนจะไปเกาหลีคุณต้องมีอุปกรณ์นำทางนะครับ
โอเค
พวกเราก็จะมี
เข็มทิศใช่ไหม
ไม่ใช่ guidebook ครับอ่าจะมีสองแบบสองส่ไตล์นะครับ
ไม่ใช่นะครับ guidebook นี
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
ดูก็รู้แล้วว่าเป็นโซล
อันนี้จะเป็นทางการหน่อย
โซลเนี่ยหมายความว่าขายไปแล้วนะครับ
โซเอาโซเอา
โซลไม่ใช่ เป็นเมืองหลวงของเกาหลีใต้
ครับ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย
นอกจากเพื่อนๆใน Coffee Master เพราะว่าหลายๆ
จะเป็นใครไม่ได้เลย แน่นอน
คนคิดถึงเธอคนนี้นะครับ สวยใสไร้ที่ติ
สวยใส ทรงผมเหมือนพี่เป้ไฮร็อก
ไร้สมอง
เป้เสลอ
เป้เสลอ
ใน
นะครับ
ในอดีตนะฮะ
แต่หน้าตาไม่ใช่นะหน้าตาอาไฮโซ
อ่ะเชิญไปเลยดีกว่า น้องเมย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครั
มาแล้วครับน้องเมย์ประมือประมือนะครั บ
สวัสดีค่ะ
บ อ่าแนะนำตัวให้คุณผู้ชมนิดนึง
เมเอ็มสองค่ะจำได้
อ่า
วันนี้
ไหม
จำได้ไหมครับน้องเมย์
น้องเมย์มาส่งพวกเราใช่ไหม
มาส่ง ขับรถมาส่งที่อ่าเดี๋ยวก่อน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 เรามีคนต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวมามา
เเต็มครับมาเต็มเลยคนนี้ครับมาเต็มครับผม
มา มา ปาปัวครับ
ปาปัวกลับบ้าน คือจริง ๆ แล้วต้องบอกก่อน
ยีแนทครับยีแนทครับ
แนทแนทเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วปัวไม่ใช่คนไทย
ว่า ตัวไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทย
เป็นคนประเทศปาปัวนิวกินี
เราไม่ใช่นี่ปัวกำลังจะกลับโซล
อ๋อกลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิด
อ่า กำลังจะกลับโซล
อันยอง
รู้จัก อันยองอันยองอันยอง
อันยองอาเซโย
นี่คือชุดมาแนว Girl Generation นะครับ
อ่ะขอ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 ภาพตั้งแต่หัวจะจดเท้าครับ
ครับ Girl Generation นี่ครับ
อ่าให้ให้โปรไปเช็คอินกันนะฮะ
แล้วกัน ดูนี่ก่อนนี่ก่อนดูนี่ก่อนดูกระเป๋าก่อนดูกระเป๋าก่อนดูกระเป๋าก่อน
ดูกระเป๋าครับกระเป๋าเออ
อ่าบอกได้เลยว่าเอาไปซักมั้งนะฮะนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแขกรับเชิญท่านต่อไปตามกันเลยครับผม
นะครับ ตามมาครับ
เราจะเจอแขกรับเชิญท่านต่อไปแล้วนะครับเราหากันอยู่ไหนเอ่ย
ครับ ครับ หาอยู่ไหน
อยู่นี่นี่เองว้าวว้าวว้าวดูจากสีเสื้อก็รู้เลยนะครับว่าบินไปสายการบินอะไร
นี่ เนย สายการบินอะไรครับ
ลองรูปดูนะครับ Smooth as silk จริง ๆ ด้วย
อย่างนี้มันโพลีชัด
อ่าทักทายทักทายเพื่อนๆหน่อยบางทีนี่อาจจะไม่เห็นเนยมาตั้งนานแล้วเออ
อาจจะหลงหลงลืมลืมกันไปนะครับก็
ทักทายหน่อยครับ
คนนี้ได้คือต้องอยู่ในรายการต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเป็นคนที่เรียกเสียงเรียกกระแสได้ดีมากเลย
กระแสอะไรจ๊ะ
นะครับ กระแสวีดบึ้ม
กระแสวิน
กระแสวีดบึ้มกะโหลกกะลา
อ่า
บ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่นะครับ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ถ้าคนที่เคารพฉันก็ยอมแต่ถ้าเกิดเป็นหยีนี่กลับมานี่
อ่าโอเค
เอ่
เดี๋ยวนี้
อ
เดี๋ยวพวกเรานะครับทั้งแก๊งเลยจะพาเดี๋ยวขาดอีกคนนึง
ครับ ใครอีกคนหนึ่ง
ขาดอีกคนนึงเดี๋ยวเราจะรอก่อนนะครับ
คนที่สายเสมอเหรอ
อ๋อเซเลบเซเลบเขาเขาเป็น
เซเลบเซเลบ
อ๋อเซเลบขบหรือว่าเซเลบแบบ
เซเลบ
เซเลบแซะเล็บไม่ใช่อย่างนั้น
ว่า อ๋อ อ๋อโอเค
นะครับก็
อีกอีกคนหนึ่งคือใครครับ
เคโง
เคโงเคโงนะฮะ
อ่าเคโงเดี๋ยวรอพบกัน
ใครเป็นแฟนเคโงนี่ต้องรอนะแป๊บเดียว
เราไปหาเคโงกันเนี่ย
ไปครับ
จากที่เรานะครับได้ติดตามหาเคงโงะมานาน
ครับ
แล้วก็เจอแล้วเคง
ในที่สุดเคโงก็เจอพ่อแล้วครับ
เราปล่อยให้เคงโงะหาพ่อไป
พ่อเจอแล้วครับ
นะครับตอนนี้เราหาเคงโงะเจอแล้ว
ครับอยู่ที่เกต อี สี่นี่เอง
อีซีอยู่นี่นี่เองครับผมว้
สวัสดี
ค
าวเค
ค่ะ
รับ
งโงะครับเคงโงะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างเคโงวันนี้เอ่อไปเกาหลีครั้งแรกไหมเนี่ยหรือว่าเคยไปแล้ว
เอาครั้งที่สอง
ครั้งที่สองโอ้ยแสดงว่าเรามีไกด์แล้ว
ไกลแล้ว
จริงๆแล้วไกด์พาหลง
ดู ไกลฮัลโหล
อ่าประทับใจอะไรในในเกาหลีบ้างที่ที่เคยไป
ประทับใจของกิน
ห้ามบอกว่าผู้หญิงนะนั่นรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว
เคโงก็ชอบของของทางตะวันออก
อ๋อทางตะวันออกญี่ปุ่นอารมณ์แบบนั้น
ญี่ปุ่น เกาหลีเออ
อ่าของกิน ต้องแสดงว่าต้องรู้รู้จักเมนูอาหาร
เมนูอาหาร
ไม่รู้จักครับกินทุกอย่าง
อ่ากินทุกอย่างวันนี้นะครับสังเกตได้นะเคอิโงเนี่ย
ครับ
เตรียมตัวมาดีนะครับโทรศัพท์มีการเปิดโรมมิ่งไว้
นี่
มีการแลกของดีแท็ก
แลกเงินไปแล้ว
แลกเงินมาเต็มที่นะครับกระโปรงกระเป๋าพร้อมหนังสือชีวะผมเชื่อว่าต้องมีนะครับผมเชื่อว่าหนังสือชีวะต้องมีแต่สิ่งสิ่งหนึ่งนะที่เคอิโงไม่เตรียมตัวมาคือทรงผมครับ
ครับ ครับไม่ได้เซ็ตครับไม่ได้ไม่ได้เซ็ต
วันนี้
วันนี้ทรงกะลา
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกาหลีเดี๋ยวพวกเราจะจับเซตเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่อยู่ในบ้านจำได้
ทรงกะลาครอบ เดี๋ยวเกาหลีแล้วจับเคงโงเซ็ต
จอมเกบู
นะครับ จอมเกบูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อไม้ทงไม้ทีอะไรกลับมาฝากนะครับเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวเจอกันในเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่ที่บนเครื่องครับ
ตอนนี้เรามาอยู่บนเครื่องบินแล้ว
ครับ อ่ะเรา ก็
on board on board
on board on board เรานั่งอยู่ประมาณเลขที่สี่สิบห้าของเครื่อง
แล้วผมอ่ะ
ฮะสี่สิบห้าเหมือนกัน
อ๋อสี่ห้า
แถวแถวเดียวกันนะครับก็ระหว่างนี้เรากำลังอยู่เหมือนเหนือทะเลจีนใต้
อ๋อ ทะเลจีนใต้
นะครับสามหมื่นสี่พันฟุต
นะครับ สามหมื่นสี่พันฟุตนี่มั่วปะเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ความเร็วเท่าไหร่
ความความเร็วไม่รู้เหมือนกันแต่น็อตหลุดไปสองสามตัว
อ๋อน็อตหลุดไปแล้ว
นะฮะตอนนี้บนบนบนเครื่องเราก็จะมีเครื่องอะไรนะเขาเรียกให้ความบันเทิง
ก็เมื่อกี้นี้ ไฮโซ
ไอโซนะครับเคก็ดูเบนเทน
ดูเป็นเทน
อ่าผมก็เล่นมาริโอ
ดูสารคดีอ่า
อ่านะฮะก็ อีกประมาณสามชั่วโมงนะสี่สี่ประมาณสี่ สามถึงสี่ชั่วโมงเราจะถึงที่อินชอนนะครับท่าอากาศยานอินชอนเกาหลีใต้นะ
ใช่ เมื่อกี้นี้เราเดินกันอยู่ที่ที่ terminal นะฮะแล้วหิวมาก
ครับ เยอะมาก
แต่เราลืมเอาเงินไทยเข้ามาฮะ
ครับเงินไทยเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เรา ใช่เราก็ไม่มีตังค์
นะฮะเราก็เลยซัดเจลาโต้มาสองคนคนละสองสกู๊ป
กินไอติม ตอนแรกหิวมากกะว่าจะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กิน
ครับ
แต่ไปเจอเบอร์เกอร์คิงอันหนึ่งสามร้อยกว่าบาทตังค์ไม่พอครับ ขึ้นมาหิวมากก็เลย
ครับ
นี่ อันที่สอง ขอแอร์แอร์โฮสเตสสาวสวยเขาบอกว่าผมหิวมากผมไม่ไหวแล้ว
เท่านี้ยังไม่พอครับ coffee เพชรพิเศษสำหรับบริษัทหยีโดยเฉพาะ
ก็มีแม็ก นมนมจืดสองแก้ว
อ่าอันนี้อร่อยกว่านมหยีในที่ที่ทานในร้าน
นมหยีอร่อยกว่า
นมหยีอร่อยกว่าอ๋อนะ
ว้าวว้าวอร่อยกว่า แล้วก็มีนี่ด้วย
ครับ
น้ำส้มอีกกินไปเยอะแล้วครับหิวมากเลยไม่ไหวแล้วแล้วนอนไม่หลับ
เออนะฮะ
เดี๋ยวไงพรุ่งนี้เราเจอกันตอนเช้าที่สนามบินอินชอนนะทีครับ
ก็ ได้นะครับเดี๋ยวเราขอพักผ่อนกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
น้ำคนพิการที่เกาหลี อ่าทุกอย่างเป็นปุ่มสัมผัส นี่ไฮโซ คนเกาหลีเนี่ยนะเขาคำนึงถึง บุคคลอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบุคคลพิการนะก็ยังไงก็เมืองไทยมัวแต่ไปลาดยางไปซ่อมหลุมมาทำอย่างนี้ซะบ้างนะ